นายกล้วยหอม สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ เอ็ม ที น่าจะใกล้ผ่านเคราะห์กรรม เจ เอ็ม ที น่าจะใกล้ผ่านเคราะห์กรรม หลังราคาไหลมาสามวันติด สะท้อนความกังวลต่อผลประกอบการไตรมาสแรกปีนี้ที่จะเปิดตัวเลขออกมา นายกล้วยหอมมองเห็นชาวดอยสาวก เจ เอ็ม ที มีมากมาย ซื้อแถวนี้ หากจะดอยก็น่าจะต่ำสุดในหลายๆดอย ห้าสิบห้า ถล่ม ที เอ ซี ซี กดราคาฟุบ ถล่ม ที เอ ซี ซี กดราคาฟุบ ก่อนถึงวันขายหุ้นที่ซื้อคืน แปด ล้านหุ้น สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบแปด ทั้งที่ไตรมาสแรกปีนี้ มีกำไรเกือบ หกสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นเทียบปีก่อน มีกำไร สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาท วันนี้ หวังว่าสถานการณ์ของหุ้นทากจะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เร็วมาถึงที่เกิดเหตุ ขังอโพต่อ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขยายเวลา เอ พี โอ นอนกรงเงินสดต่อ มีผล สิบสาม พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม